สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะกับคุณครูเฟิร์น วันนี้คุณครูมีคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะมานำเสนอเด็กๆ เด็กๆฟังแล้ว อย่าลืมไปทบทวนแล้วอัดคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับคำแรก bicycle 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 คืออะไรคะ จักรยานค่ะ car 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 คือรถยนต์ค่ะ train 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 คือรถไฟค่ะ van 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 คือรถตู้ค่ะ airplane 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 คือเครื่องบินค่ะ เด็กๆอยากสัญจรยานพาหนะอันไหน อย่าลืมอัดคลิปแล้วพูดคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะมาฝากคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ